นี่เมื่อมาตรฐานไม่ดีเราก็คงถือเอาแต่สาระก็พอ ในหลายๆเรื่องก็เวลาดูไปเนี่ยนะจะเห็นว่าเขามาอาจจะเหมือนว่าไม่ได้บรรยายตามหนังสือ แต่นี่ก็เป็นที่รู้กัน อย่างเดี๋ยวขอแก้หนังสือก่อนนะ อย่างยกตัวอย่างในหน้ายี่สิบแปดเนี่ยนะ หน้ายี่สิบแปดนั้น บรรทัดล่างเลยนับขึ้นหนึ่งสอง นับตั้งแต่ล่างขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกบรรทัดเนี่ยทำเป็นปีกาไว้เลยว่า เดี๋ยวจะอธิบายอีกแนวหนึ่งนะ ทำเป็นปีกาว่าคืออธิบายแล้วสรุปว่าใครอ่านรู้เรื่องก็เก่งเหมือนกันเถอะ อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าสามสิบเนี่ยนะ หน้าสามสิบนับลงหนึ่งสองสามสี่ นับลงบรรทัดที่สี่มาเรื่อยๆเลย นะเริ่มตั้งแต่บรรทัดที่สี่อันหนึ่งเป็นต้นมานะนะอันหนึ่งแล้วก็นับลงไปอีกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อันนะฮะสิบสองบรรทัดเนี่ยนะจนถึงเหล่านั้นอ่ะบรรทัดที่สาม พันสิบสองบรรทัดนี้ก็ถือว่าเป็นการแปลที่ไม่มาตรฐาน ถ้าใครอ่านรู้เรื่องก็มีถือว่ามีบุญมากทำบุญมาดี ก็ ไม่จำเป็น แต่ว่าที่จริงเนี่ยนะไอ้กระดาษที่แจกไปเนี่ยก็คืออ่านตามกระดาษนั่นแหละเนื้อหามีเท่านี้แหละ เนี่ยนะเนื้อหาก็คืออยู่ในกระดาษที่แจกไปเท่านั้นเอง แล้วก็ในหน้าห้าสิบสองอีกที่หนึ่งนะ ในหน้าห้าสิบสองนับขึ้นหนึ่งสองสามสี่ บรรทัดที่เจ็ดเนี่ยนะ ทำเป็นปฏิยานับขึ้นนะหน้าห้าสิบสองนับขึ้นบรรทัดที่สี่ ธรรมะเป็นปฏิยาเอ่อปฏิญญาเจ็ดมีอาทิ คำว่าธรรมะ เป็นปฏิญญาเจ็ดมีอาทิคือเนี่ยนะเอาออกไปเลยขีดทิ้งไปเลย มาใส่ตรงหน้าห้าสิบสามแทนยกแปลว่ายกข้อความตรงนั้นนะมาใส่หน้าห้าสิบสาม เห็นไหม ก่อนคำว่าเราข้ามได้แล้วนะก่อนตรงนั้นอะช่องว่างๆตรงนั้นอะเอามาแทรกตรงนั้นแทน ดึงมาแทรกแทนนะนะธรรมะ คือเขาจะแบ่งเป็นธรรมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยนะมันหายไปข้อกลุ่มเจ็ดเนี่ยหาย ฉะนั้นตรงข้างล่าง หน้ายี่สิบสามอ่ะนะอ่าหมายความว่าบรรทัดบรรทัดที่หนึ่งเลยอ่ะเราข้ามได้แล้วเห็นไหม หน้าห้าสิบสามอ่ะนะ มัน คำว่าปฏิญญาเจ็ดที่ให้ขีดทิ้งหน้าห้าสิบสองอ่ะ ให้เอามาใส่ตรงหน้าปฏิญญาเจ็ดตรงแทรกช่องว่างๆแทนอ่ะ เจนพร อ่าเป็นต้นไม่เอาเอาเฉพาะทำอ่าปฏิญญาเจ็ด หืม บรรทัดที่หนึ่งเลยแหละเห็นไหม เห็นไหมอัธยาศัยไม่โลภเป็นต้นให้มาต่อว่า ปฏิญญาเจ็ด นั่นนะ คือเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้าม ไอ้ข้ามต่อไปเนี่ยมันก็แปลผิดอีกนะ เอาใหม่ก่อนนะแทรกไอ้คำว่าปธรรมปฏิญญาเจ็ด คือเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยเป็นต้น อันนะเราข้ามได้แล้วจะข้ามต่อไปเนี่ยไอ้คำว่า ข้ามต่อไปเนี่ยมันผิดเอาทิ้งเลยอันนี้ลบทิ้งเลยอันนี้ผิดจริงๆ บรรทัดที่สองเห็นนะ แปลว่าเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยไอ้ประโยคเต็มเป็นอย่างนั้น เราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วย คือถ้าหากจะให้ดีนะเอางี้นะจะจะให้ดูเอาหน้าห้าสิบสองดูหน้าห้าสิบสองขึ้นใหม่นะ นับขึ้นหนึ่งสองสามสี่บรรทัดที่สี่นะ วงเล็บว่าหนึ่ง วงเล็บมหากรุณาเห็นไหม ก่อนมหากรุณาวงเล็บไว้หนึ่ง กรุณาอันให้สำเร็จอ่านะในที่ทั้งปวง แล้วก็สองบุญบุญยสมภารเนี่ยวงเล็บไว้เลยว่าเลขสองเขียนโน้ตไว้สองไว้ผงบุญยสมภารเนี่ยนะโน้ตว่าสองแล้วก็ ตรงสุจริตเห็นไหม อันนั้นนั่นสาม โน้ตว่าสามกลุ่มสาม อันนะอธิษฐานเนี่ยนะก็วงเล็บว่าสี่อธิษฐานสี่ แล้วก็ธรรมะเป็นเครื่องบ่มมหาโพธิญาณอันนี้ก็คือเลขห้า ธรรมะเป็นเครื่องบ่มโพธิญาณนี่หมวดห้า หมวดหกก็อัธยาศัยเห็นไหม อัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายหกอันนี้ก็คือหมวดหก เอ่อห้าสิบสองล่างสุดเห็นไหม ล่างสุดเลยมีคำว่าอัธยาศัยแล้วนะเห็นไหมนะ อัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายหกอันนี้เรียกว่าหมวดหก เสร็จแล้วก็พอถึงคำว่าเป็นต้นเป็นต้นนะก็คือเจ็ดปฏิญญาเจ็ด เนี่ยนะ เนี่ยนะ อ่าเราเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยเขามีปฏิญญามีเจ็ดอย่าง แล้วก็มหาปุริสวิตกแปดอันนี้หมวดแปด ก่อนมหาในวงเล็บไว้ไว้แปด นั่นนะแล้วก็มาจนถึง ธรรมะมีโยนิโสมนสิการเป็นมูลเก้าอันนี้ก็หมวดเก้า แล้วก็หมวดสิบก็อัธยาศัยของมหาบุรุษสิบอันนี้ก็คือหมวดสิบ หมวดสิบมีอยู่สองกลุ่ม คือคือคือเขาก็แบ่งว่าเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่คนแปลเขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็ ไปยกเอาตรงกลางมาแล้วก็ ไปโทษท่านก็ไม่ได้นะ มันก็ท่านก็สุดความสามารถของท่านนั่นแหละ นั่นนะ คือเขาก็แบ่งให้รู้ว่าหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดห้าจนถึงหมวดสิบอ่ะนะเขาเขาก็จะมาจัดลำดับให้ดู พอเป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่นี่ว่าแก้ๆไปก่อน ก็คือหมวดหนึ่งหมวดหนึ่งคือมหากรุณาอันให้สำเร็จ บารมีในที่ทั้งปวงหมวดสองก็คือบุญญสมภารญาณสมภารสามก็คือพระองค์บำเพ็ญสุจริตสามสี่ก็พระองค์มีอธิษฐานสี่หรือมีพุทธภูมิสี่ห้าก็คือเครื่องบ่มโพธิญาณห้า หมวดหกก็คืออัธยาศัยหกหมวดเจ็ดก็คือปฏิญญาเจ็ดแปดก็มหาปุริสวิตกแปด เก้าก็ทำมีโยนิโสเป็นมูลเก้าสิบก็อัธยาศัยสิบนะ อัธยาศัยของมหาบุรุษสิบหรือบุญญกิริยาวัตถุสิบนั่นเอง นะแค่นี้ก่อนนะแล้วก็มาลงเรื่องเลย มาดูหน้ายี่สิบสี่ต่อจากครั้งที่แล้ว คงมาทบทวนการศึกษาพระธรรม ของเราทั้งหลาย ว่าเป็นการศึกษาเพื่อ ปุถุชนทั้งหลายเนี่ยนะการศึกษาพระธรรมเนี่ยก็คือเป็นการศึกษาเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง เนี่ยเราเรียกว่าต้องทำความเข้าใจในฐานะที่เป็นจริงของเรา ฐานะที่เป็นจริงของเราการศึกษาของเราก็คือเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง ข้อปฏิบัติที่จะทำให้เป็นพระโสดาบันก็อย่างที่คุ้นเคยกันแล้วคือ หนึ่งเนี่ยนะคบสัตบุรุษสอง ฟังธรรมของสัตบุรุษสาม โยนิโสมนสิการสี่ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่โลกุตระธรรม อันนี้คือข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันทีนี้ถ้าเป็นพระโสดาบันไปแล้วจะมีอะไร ก็คือเป็นผู้ที่มีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่มีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวในพระธรรม เป็นผู้ที่มีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงในพระสงฆ์ แล้วก็สุดท้ายคือเป็นผู้ที่มีอริยกันตศีลศีลที่พระอริยเจ้ารักใคร่เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ด่างไม่พร้อยไม่ทะลุเป็นศีลที่เป็นไทยเป็นต้นอันนั้นหมายความว่าถ้าเราเป็นพระโสดาบัน นี่ย้อนกลับมาว่าข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นพระโสดาบันสี่ประการ คือข้อแรกเนี่ยนะ การคบสัตบุรุษข้อสองการฟังธรรมของสัตบุรุษข้อสาม โยนิโสมนสิการข้อสุดท้ายก็คือ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่โสดาปัตติผลเนี่ยนะโลกุตระก็คือโสดาปัตติผลนั่นเอง ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเราจะคบท่านถูกหรือ นะพันการเรียนจริยาปิฎกก็คือการเรียน ทำความรู้จักกับพระพุทธเจ้า นั่นนะอย่าง การเรียนพระพุทธคุณเนี่ยนะก็รู้กันว่าเป็นแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันพระพุทธคุณเนี่ยแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือพระปุพพจริยาคุณ กลุ่มที่สองสรีระคุณกลุ่มที่สามก็คือ คุณคุณเนี่ยนะ หรือที่เราเรียกว่าพระพุทธคุณเนี่ยนะ ก็คือคุณธรรมทั้งปวงของพระองค์นั่นเอง นี่ย้อนกลับมาว่า ทั้งสามประการเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้จักพระพุทธเจ้าได้ดีขึ้น ไม่งั้นเราก็คบพระองค์ไม่ถูกเพราะเราไม่รู้จักอัธยาศัยของพระองค์ว่าพระองค์นั้นพระองค์มีอัธยาศัยอย่างไรจึงได้บำเพ็ญบุญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะ พระองค์เนี่ยมีอัธยาศัย มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรเป็นต้น นี่มาดูว่าต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยนะว่า เรื่องในอดีตนะอดีต เมื่อสี่อสงไขยแสนกัปที่แล้วเนี่ย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากี่พระองค์ อ่ะนะเมื่อสี่อสงไขยแสนกัปก่อนเนี่ยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระองค์ คือพระพุทธเจ้าตัณหังกรเมธังกรสรณังกรและพระทีปังกร ในกัปนั้นเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสี่องค์ตามลำดับเนี่ยนะ ในกัปในในอสงไขยนั้นน่ะนะ องค์แรกก็พระตัณหังกรใช่ไหม พระเมธังกรสรณังกรมาทีปังกร พระพุทธเจ้าของพระพระโพธิสัตว์ของเราคืออดีตของพระพุทธเจ้านั้นอ่ะ พระองค์เนี่ย เริ่มต้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่า ทีปังกรนั้นในพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นเนี่ยศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าทีปังกร นะเกิดขึ้นในเมืองนั้นเนี่ยนะมีเมืองชื่อว่าอมรวดี เมืองอมรวดีเนี่ยนะหรืออมรวดีเนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองของใคร เป็นเมืองของท่านสุเมธพราหมณ์สุเมธพราหมณ์อันนี้เนี่ยที่เราเรียกกันว่าหน่อพุทธังกูลผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนั้นก็คือพระพุทธเจ้าของเรานี่เอง ท่านนั้น สุเมธพราหมณ์นี่อาศัยอยู่ในเมืองอมรวดีนั้น สุเมธพราหมณ์นั้นเป็นคนที่เรียกว่าอุภโตสุชาติ หมายความว่าเป็นการถือกำเนิดเกิดในครรภ์ของนางพรามณี ที่เรียกว่าสืบสาย แห่งความบริสุทธิ์ในเรื่องวรรณะเนี่ยนะสืบสายในความบริสุทธิ์วรรณะทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่มาเจ็ดชั่วโคตร หมายความว่าปู่ของปู่ของปู่ของปู่ไล่ไปอย่างเงี้ยเจ็ดชั่วก็เป็นพราหมณ์มาตลอดแม่ของแม่ของแม่ของแม่ก็ไล่มาอย่างก็เป็น คนวรรณะพราหมณ์มาตลอดพันถือว่าเกิดในตระกูลที่เขาไม่รังเกียจกันด้วยเผ่าพันธุ์หรือวงตระกูลชาติตระกูลนั้นเป็นคนที่เรียกว่าจะวิเคราะห์ในแง่ใดก็เป็นบุคคลที่ไม่น่ารังเกียจในเรื่องของ วงตระกูล ท่านเป็นผู้ที่มีรูปงามน่าชมน่าเลื่อมใส ถึงพร้อมด้วยผิวพรรณก็คืองดงามแปลภาษาไทยว่าคนรูปหล่อว่างั้น สุเมธพราหมณ์นั้นไม่ได้ทำการงานอย่างอื่นเลย เรียนแต่ศิลปะของพราหมณ์อย่างเดียวนะก็หมายความว่าเกิดมาพ่อก็รวยอยู่แล้วเนี่ยนะเป็นคนที่ร่ำรวยมีทรัพย์มากแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลด้วยงั้น ภารกิจของพ่อแม่ก็คือมองว่า เขาควร ร่ำเรียนอย่างเดียวเพราะการเรียนเพื่อที่จะรักษาระบบวรรณะไว้ด้วยนี่เหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ จะได้ดูแลปกครองทรัพย์ได้เพราะคนที่ไม่มีความรู้ไม่สามารถที่จะดูแลทรัพย์ได้ หลังจากที่ร่ำเรียนจนจบวิชาสมัยนั้นเท่าที่มีอยู่ในโลกนะก็เรียนจบหมดทุกแขนง พ่อแม่ก็ได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่เขายังเป็นหนุ่ม ครั้งนั้นสิริวัฒนะสิริวัฒกะอำมาตย์ของเขาอะนะเป็นผู้ภาษาเรียกว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยนะหรือผู้ดูแลทรัพย์สินประจำตระกูลคนนี้ ก็นำบัญชีทรัพย์สินมาให้แล้วก็เปิดห้องทรัพย์สิน นะเป็นเป็นเป็นทรัพย์จริงๆเลยก็เปิดให้ดูเป็นห้องเป็นห้องคลังที่เต็มไปด้วยทองนะห้องคลังทองห้องคลังเงินห้องคลังแก้วมณีห้องคลังแก้วมุกดาเป็นต้นอย่างที่อะไรนะไปที่สาวัตถีใช่ไหมเขาจะมีห้องอยู่สองห้องอะนะอ่าที่ที่บ้านอนาถบิณฑิกะเขาจะมีห้องสองห้องไงห้องเก็บเงินห้องหนึ่งก็ห้องเก็บทองไว้อีกห้องหนึ่งอะนะลักษณะนั้นอันโบราณเนี่ยไม่ละไม่ค่อยนิยมแบบฝากธนาคารอะไรเขาจะมีโกดังเก็บเงินเก็บทองของเขาเลยนะ มันเขาบรรทุกกันเป็นเล่มเกวียนเลยอะไรเป็นเป็นแบบห้าร้อยเล่มเกวียนอย่างเงี้ยนะเขาเขานับกันเป็นบรรทุกกันเป็นเกวียนเลย มันก็เปิดดูบัญชีทรัพย์สินแล้วก็แจ้งทรัพย์สินเจ็ดชั่วตระกูลมาแล้วที่เก็บไว้ให้ ก็เล่าให้ฟังว่ากุมารนะ ทรัพย์ประมาณเท่านี้เป็นของแม่ของท่านฝ่ายแม่นะ ทรัพย์ประมาณเท่านี้เป็นฝ่ายพ่อของท่านทรัพย์ฝ่ายเนี่ยเป็นของปู่ของท่านคือหมายความว่าแจ้งได้เลยว่าตอนที่ปู่มีอยู่ทรัพย์อยู่เท่านี้พ่อก็มาหาเพิ่มได้เพิ่มอีกเท่านี้ แล้วก็อะไรนะปู่ของปู่เนี่ยหาได้เท่านี้ปู่เนี่ยมาหาเพิ่มได้เท่านี้ก็ไล่แหละยุคแรกตระกูลแรกนี่หาทรัพย์ไว้ได้เท่าไหร่ กลุ่มที่สองมาสืบทอดมรดกและหาทรัพย์ไว้ได้เท่าไหร่รุ่นที่สามรุ่นที่สี่รุ่นที่ห้ารุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดเนี่ยคือท่านเนี่ยเขาเก็บทรัพย์ไว้ให้ท่านอย่างนี้นะอันนี้ฝ่ายพ่อแล้วฝ่ายแม่ล่ะ ฝ่ายแม่ก็คือแม่ของแม่ของแม่ของแม่ก็ไล่มานะเขาก็เก็บไว้ทรัพย์ทรัพย์ทรัพย์เก็บมาไว้เจ็ดชั่วตระกูลเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่มารวมกันก็เป็นทรัพย์ของท่านแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นขอให้ท่านดูแลปกครองทรัพย์เหล่านี้เถอะ